พี่แบร์นะ สีดอทองพูนนะครับ อ้วนมากเลย นะ เชือกนี้ สวยนะครับ ดูครับ นะครับผม สุดยอดควานจริงๆนะครับนี่ <laughs> ยอมใจจริงๆนะครับนี่สุดหล่อนะครับเชือกหนึ่ง รุ่นราวคราวเดียวกับดอกดินอันนี้คือดอกดินกันพงพัดนี่เข้ากันไหม บอกเข้าเนาะ นี่ครับช้างไม่ถูกกันนะแต่ ควานก็ได้อยู่นะครับ เชือกหนึ่งนะฮะ สีดอนะครับนี่สีดอคำแก้ว ดูดีครับ เฮ้ย ต้องไล่ก่อนต้องไล่ก่อนไม่ได้ เห็นเด็กอย่างนี้ก็ เกเรนิดนึง ไม่ใช่ควานอย่าหวังว่า
สวัสดีนะครับ
จะให้ใกล้เลยนะสวัสดีนะครับวันนี้เราก็แอบ มาหนีเที่ยวนะครับมาหาพี่แบร์นะครับควานพี่แบร์ของเรานะครับ เรามาหาวันนี้ก็ มาชมนะครับพี่แบร์นะครับที่ดูแลช้างณตอนนี้นะดูแลช้าง4เชือกนะครับตอนนี้นะครับผม นับว่าเป็นควานที่เก่งมากนะครับผม ตอนนี้ดูแล4เชือกนะครับเนื่องจากเพื่อน อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ ไม่สบายนะครับป่วยนะครับ ซึ่งดูแล2เชือกเหมือนกันนะพี่ยุของเรานะที่ดูแลพงพัฒน์นะฮะ แล้วก็ไม่สบายนะครับ และควานที่ไม่สบายเนี่ยก็ได้ดูแลช้าง2เชือกนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับพี่แบร์เราเป็นควานที่เข้าหาได้นะครับ เป็นช้างพลายทั้งหมดเลยนะครับผม โอ้โหนะครับแต่วันนี้พี่แบร์เราเป็น ช้างที่ดูแลหลักก็จะเป็นพลายดอกดินนะครับผม ซึ่งมาดูแลดอกดินก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูแลอีก3เชือกที่หลังนะครับผม นี่นะฮะอันนี้ดอกดินนะครับผมสุดหล่อของเรานะครับ นี่ฮะ มาดูกันหน่อยนะครับ สุดหล่องาบานนะครับผมนี่นะ ดูดิครับ แหน่แหน่ ไม่ค่อยชอบกินพลายออสเท่าไหร่นะเชือกนี้บอกเลยว่า คู่อริกันเลยนะอริพลายออสเลยนะครับผม คือไม่เข้ากันเลย นะครับมาดูหน่อยนะครับว่าดอกดินจะรอเหล่าขนาดไหนนะครับผม มาดูสุดหล่อเลยนะฮะ นี่นะครับผมนี่พี่แบร์นะครับ ต้องอยู่ห่างๆไว้นะครับนี่ ดูครับสุดหล่อนะฮะ คือปีนี้ไม่ตกมันนะครับปีนี้ไม่ตกมัน ให้ไปกินข้างบนนู่นก่อนนะครับ นี่ ดูควาน ก็ผูกใต้ต้นไม้นะครับผม เนี่ยมีร่มเงาถ้าช้างได้อยู่หลบแดดหลบฝนได้อยู่นะครับ เนื่องจากเชือกนี้ก็อยู่กับเชือกอื่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ ช้างพลายส่วนมากจะอยู่ สันโดษอย่างนี้นะครับคือไม่เข้ากับเชือกอื่นนะครับผม ดอกดินนะครับนี่พี่แบร์นะครับ พี่แบร์ดูแลสี่เชือกครับตัวนี้
สีเสื้อครับผม
โอ้โห อาจารย์นะฮะอาจารย์ที่นี่เลยนะครับตอนนี้นะ ดูแลช้างเก่งมากนะครับเอาช้างเก่งมากนะครับคือใจถึงนะครับยอมรับใจเลย นะ ถึงเราจะเข้าหาได้ก็จริงแต่เราก็ไม่กล้านะครับเพราะว่า เราไม่คุ้นเคยนะถึงจะคุ้นเคยก็ ถ้าใจไม่กล้าก็ไม่ได้นะครับขี่ช้างต้องใจถึงนะครับผม นี่ฮะมีน้ำเปิดน้ำ เอาหญ้าให้กิน
ไปจีบสาวก็ใจถึง
<laughs> จีบสาวต้องใจถึงนี่ ยังล้อเล่นเก่งนะครับผม ไม่เข้าป่าแล้วพี่วันนี้
ไม่ได้เข้าป่า
ไม่เข้าป่าละ
ตั้งนานแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวไม่ตกมาเนาะปีนี้ไม่ตกเนาะ
ไม่ตกเลย
ไม่เอาให้ตกแล้วครับแต่ก็
ไม่ตก ให้จะตกหลุมเข้าไป
<laughs> แต่ก็อ้วนขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่ อ้วนมาละ
วันนี้
ดอกดินนะครับผม
ผมจะไปดี
สวยนะอายุเท่าไหร่ละพี่
40 กว่าแล้ว
40 กว่าแล้วเหรอดอกดินอ่ะ ช้างงาบานนะครับผมงาบาน งาเขาจะอ้าออกมานะครับสวยนะเชือกนี้ หุ่น พอดิบพอดีเลยนะฮะสุดสวยนะครับผม คือ สมส่วนมากนะครับนี่ สวยมาก แล้วพี่แบร์จะไปดูอีก3เชือกใช่ไหม โอเคไป นะแค่นี้ก็ดอกดินก็แค่นี้เนาะ คือโยนหญ้าให้นะครับผม โยนหญ้าให้แล้วก็ ให้น้ำนะครับเติมน้ำให้นะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปกันนะฮะ ไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูอีก3เชือกนะครับผม สีดอคำแก้วนะครับพงพัฒนะฮะแล้วก็ สีดอทองพูนนะครับกับพี่แบร์ควานคนเดียวนะครับไปเลย โอเคนะครับนี่นะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งดอกดินอยู่ด้านบนนู้นนะครับก็ อยู่ห่างกันไกลพอสมควรนะนี่ตอนนี้ พี่แบร์ก็ได้ดูแลนะครับนี่นะ เรียงหน้ากันเลยนี่เรียงหน้ากระดานเลยนะครับ ควานคนเดียวนะฮะ เนื่องจากสีดอคำแก้วนะครับกับ พลายพงพัฒน์ของเราเนี่ย ควานที่ดูแลก็ไม่สบายนะครับ <laughs> ไม่สบาย นะครับก็หลายวันแล้วนะครับไม่สบาย นี่ที่ดูแลอีกเชือกหนึ่งนะครับกับพี่แบร์นะ สีดอทองพูนนะครับ อ้วนมากเลย นะ เชือกนี้ สวยนะครับ ดูครับ เป็นสีดอนะครับเป็นช้างสีดอ โอ้หุ่นนี่อ้วนมากเลยเนาะ
ลูกเราเขาเดียวกันนะ
ฮะ
ลูกเราเขาเดียวกันนะหล่อที่สุดในปางแล้ว
รอที่สุดแล้วเหรอนะเพราะว่าผิวสวยด้วยนะเชือกนี้
เอาที่ ถึงแล้วเหรอ
น้ำมันหลุดนะ
เดี๋ยวจะเอาให้ผมครับผม
อ๋อ นี่ฮะหลังจากให้หญ้ากับสีดอ สีดอทองพูนแล้วนะครับ ก็อีกเชือกหนึ่งสีดอคำแก้ว โอ้โหนะ นี่พี่แบร์เราดูแลทั้งหมดเลยนะครับนี่แต่ไม่ย้ายไปไหนนะเก็บอึ ให้น้ำนะครับ นี่พงพัดก็ดูแลอยู่เหมือนกัน พี่เขาเคยดูแลนะครับ ดู โอ้โหนะครับ แหลมมากนะ งาแหลมด้วยพงพัดนะครับสุดหล่อ ก็ไม่ใช่ควานก็คือดูแลเก็บอึเข้าได้นะครับขี่ได้อะไรแต่ควานเขา เลือกที่จะเก็บอึนะครับแล้วก็ ให้น้ำนะครับ ดูครับพี่แบร์เรา ยอมใจจริงๆนะครับผมยอมรับเลยนะครับ ว่าพี่แบร์ของเรานี่สุดยอดของควานจริงๆนะครับผม ใจถึงมากนะครับ เรายังไม่กล้าเลยนะครับผมนี่นะ ช้างพลายด้วยนะครับไม่ใช่ช้างพังนะครับผม นี่นะฮะคือช้างถ้าไม่ใช่ควานเราก็ ใกล้ไม่ได้นะครับบอกตรงๆนะครับ นี่เห็นพี่แบร์เราเข้าหาง่ายๆอย่างนี้นะครับ เชือกคนอื่นนี่เข้าไม่ได้นะครับบอกเลยนะครับ นี่ถ้าไม่ใช่ควานก็ ใกล้ไม่ได้นะครับผม ตรงพงพัดนะเชือกนี้พงพัดนะครับผม ควานไม่สบายนะครับ นี่ต้องให้ดื่มน้ำนะครับผม ดื่มน้ำเสร็จละ ดื่มน้ำเสร็จนะครับ ขอหญ้าแล้วพี่ <laughs> ขอกินหญ้าละนูน <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะ สุดรอ แป๊บหนึ่งนะครับให้ดื่มน้ำครับเดี๋ยวให้หญ้านะครับผมนี่ พงพัดสุดหล่อนะครับพี่แบร์ ดูแลคนเดียวเลยนะ4 เชือกนะครับผม สุดยอดควานจริงๆนะครับนี่ <laughs> ยอมใจจริงๆนะครับนี่สุดหล่อนะครับเชือกหนึ่ง รุ่นราวคราวเดียวกับดอกดินอันนี้คือดอกดินกันพงพัดนี่เข้ากันไหม บอกเข้าเนาะ นี่ครับช้างไม่ถูกกันนะแต่ ควานก็ได้อยู่นะครับ เชือกหนึ่งนะฮะ สีดอนะครับนี่สีดอคำแก้ว ดูดีครับ แต่สีดอคำแก้วเรามีแท้งน้ำนะ นี่ ดูครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องไล่ก่อนต้องไล่ก่อนไม่ได้ เห็นเด็กอย่างนี้ก็ เกเรนิดนึง ไม่ใช่ควานอย่าหวังว่าจะให้ใกล้เลยนะเชือกนี้ ต้องอยู่ห่างไว้นะครับ <laughs> สีดอคำแก้วนะครับเป็นสีดอนะครับไม่ใช่ช้างพังนะครับผม นี่ฮะ ดูครับ เมื่อกี้โยกหัวเก่งมากนะครับพอได้กินก็หยุดนะ ช้างนี่ถ้าไม่มีอะไรทำเขาก็จะโยกหัวโยกขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะสีดอคำแก้วนะครับ เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับที่พี่ยุเราดูแลนะครับควานไม่สบายนะครับ โอ้โหเหน็บงา เลียนแบบไพออนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนะครับผมดูดิ เหน็บกินด้วยนะ ดูดิครับ เหน็บหญ้ากินเลยนะครับผม พี่แบร์เราก็ทำความสะอาดที่หลักนะครับผม เติมน้ำให้เขากินนะครับผม ก็ไม่ย้ายไปไหนนะครับเพราะว่าไม่ใช่ควานนะครับ คือบางทีก็อาบน้ำให้เขาอยู่นะครับ วันนี้ควานเขาไปตัดหญ้ามานะครับผม ต้องดูแลทั้ง4เชือกเลยนะครับ
อ๋อ
แบร์ไปไหน ฮะ จะไปไหน
เดี๋ยว
จะเอาไปไหน
เอาไปไหนแล้วโอ้กัน โอ้อันนี้ดูไปไหนมา
ตูยูเหรอ
พาตัวยูนั่นก็
อ๋อ คำแก้วคำแก้ว
โอ้ลื มไว้ที่หลัง
โอ้โห ช่วงนี้ต้องมีควานสำรองไปก่อนนะครับผม นี่นะ ก็เป็นช่วงที่ต้องดูแลแทนเพื่อนนะครับผมเป็นเพื่อนกัน ต้องดูแลให้เขานะครับควานไม่อยู่นะครับ พี่แบร์เราเข้าได้นะครับผมคนอื่นนี่เข้าไม่ได้นะครับ พี่แบร์เราเข้าได้ทั้งสองเชือกเลยนะครับผม นี่ฮะ ก็อีกเชือกหนึ่งก็จะเป็นช้างที่พี่แบร์เราดูแลอยู่นะครับ นี่จะเป็นทองพูนนะครับผมสีดอทองพูนนะครับ นี่สุดหล่อเรา
ตัวหมูตัวยูนี่เราหายไปไหนมา
ที่หมุนตัวยูหายอะ
แต่ว่าไม่แล้ว
<laughs> นี่นะครับผมวันนี้ก็มาชมพี่แบร์นะครับควาน คนหนึ่งนะครับดูแลทั้ง4เชือกเลยนะครับยอมใจจริงๆนะครับผมนี่นะครับ เขาเก็บอึอะไรได้หมดเลยนะครับผม หน้าเข้าเก็บอึอะไรได้ก็น่าจะขี่คออะไรได้หมดนะครับผมเป็น คือช้างเขายอมรับเราแล้วอย่างนี้นะครับผม นี่ สีดอทองพูนนะครับเป็นช้างสีดอที่ ผิวพรรณสวยนะครับเชือกนี้นะ ดูครับ หาที่มุนตัวอยู่อยู่กะ เบาแล้วเอาพอซอบแปลงอันใหม่กะ
ยังไม่เรียนรู้มาหมุนเนี่ย
<laughs> โอ้นะครับนี่นะครับผมนี่นะควาญที่เก่งที่ปางของเรานะครับก็ยอมให้พี่แบร์นะครับผม เพราะว่านับถือใจจริงๆนะครับดูแลทั้ง4เชือกเลยนะครับผม นี่นะครับ เข้าหาได้ทั้ง4เชือกก็เก่งมากนะครับผม แล้วก็เป็นช้างพลายทั้งหมดเลยนะครับสีดอ แล้วก็ช้างพลายด้วยนะครับผมนี่นะฮะ พี่ยุหายตอนไหนหายยังพี่ยุหายยัง
อ๋อเดี๋ยวละ ที่อยู่บ่หายด้วย
ฮะ
ยัง
แฮมเมอร์อยู่เหรอ
เงินอยู่
โอ้อีกนานอยู่นะฮะต้องดูแลไปเรื่อยๆเนาะพี่แบร์เนาะ
ครับผม
<laughs> เหนื่อยหน่อยลูกพี่นะ
เนี่ยอยู่มาอาจารย์ก็บ่ได้แล้วเนอะ
แต่ <laughs> พี่ยุเรานี่เจ็บนานเลยนะครับผมคือไม่สบายนะครับ ป่วยนะครับป่วยก็ ไม่ไหวก็นี่ฮะเพื่อนต้องดูแลแทนนะครับ ถ้าพี่แบร์เราดูแลไม่ได้นี่คงจะต้อง ใช้คนเยอะเลยนะครับมาเคลื่อนย้าย พงพัด ดอกคำแก้วเรานะครับต้องใช้ทีมงานนะครับ แต่ถ้า พี่แบร์เราดูแลได้นะฮะไม่ต้องใช้เลยนะครับ พี่แบร์คนเดียวนะฮะดูแลทั้ง4เลยนะครับผม ช้างแต่ละเชือกก็ไม่เข้ากันนะฮะ คือถ้าหลุดมาก็เจอกันก็ทะเลาะกันนะครับผมเป็นช้างสีดอ ช้างพลายด้วยครับ ส่วนดอกดินนะครับอยู่บนนู้นนะครับผมไกลนะฮะคือไม่เข้ากับฝูง3เชือกนี้นะครับ ดอกดินนี่ไม่เข้าเลยเนาะ3เชือกนี้ไม่เข้ากันเลยเนาะ
เออ
ไม่เข้าสักเชือกเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ดอกดินไม่เข้ากับฝูงนะครับผมนี่นะ พี่แบร์เราเจอที่หมุนตูยูแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเช็ค ต้องเช็คนะครับเพราะว่าถ้าหลุดไปนี้ก็ไปเข้า ชาวบ้านที่เขาปลูกนะครับมีช้างที่นี่หลุดไปแล้วก็ไปเข้าที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับข้างบนนู่นนะฮะ เลยตรงนี้ไปนะครับก็ไกล ประมาณสัก 4-5 กิโลนะครับก็จะถึงสวนพฤกษศาสตร์นะครับผมเนี่ยเคย ล่าสุดนี่มีช้างเราหลุดเข้าไปนะครับผมแต่กินของเขาไม่เยอะนะครับผม กินต้นกล้วยนะครับแต่ถ้ากินเยอะก็ โอเคนะครับผมวันนี้มาดูนี่สุดหล่อแล้วก็พี่แบร์ของเรานะฮะ ควานคนเก่งของเรานะครับผมนี่นะฮะ ยังไงก็ฝากกำลังใจให้พี่แบร์นะครับผม สู้ๆนะครับ ให้พี่ยุด้วยหายดีๆนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศที่นี่ก็ดีนะครับช่วงนี้ช่วงบ่ายนะครับผม ดูดอกคำแก้วเรา มีน้ำนะครับ มีสายยางให้ดื่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์ครับกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็พยายามทำคลิปให้ FC นะครับผม นี่ฮะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะต้องตัดหญ้ากันบ่อยนะฮะนี่ อันนี้ตัดเมื่อวานก็ ไปตัดเมื่อวานมานะครับ ถ้าเราไม่ตัดให้ช้างเนี่ยก็หญ้าที่ปางก็มีให้นะครับแต่คงไม่พอนะครับ ไม่พอกินนะครับต้องตัดเสริมนะครับผม นี่ฮะเราควานก็ต้องช่วยกันนะฮะ ตัดเสริมให้ช้างตัวเองกินนะครับผม โอ้โหดูนะความสุขของช้างนะครับที่ได้กินหญ้าที่ควานตัดให้นะครับผม นี่นะครับผมนะ คำแก้วเราก็อารมณ์ดีเลยนะครับเมื่อกี้โยกไปโยกมานะพอได้กินก็นิ่งเลยนะครับ นี่พงพัดเราก็นิ่งนะครับผมนี่นะโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีนะครับ